มีเพจดังของชาวกัมพูชานะคะที่ได้เปิดเผย การที่เขมรนั้นมีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีการก่อสร้างวัดโบราณที่ดีที่สุดในโลก ว่ากันว่าเขมรนั้นมีศิลปะ ประติมากรรมดอกไม้และสไตล์การออกแบบที่ดีมาก ชาวต่างชาติก็แห่กันชื่นชม เขมรนั้นมีวรรณกรรม ซึ่งเป็นภาษาเขมรเป็นของตัวเอง และยังมีขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมายที่ถูกต้องดีงาม ซึ่งสมควรต่อการยกย่องอย่างยิ่ง นอกจากนี้ประวัติของเขมรก็มีนักรบมากมาย มีนักวิชาการ รวมถึงศิลปินชาวเขมรมากมายที่ทุกคนนั้นไม่สามารถจะลอกเลียนแบบได้เลย คนเขมรมีคุณธรรม มีจริยธรรมมาตั้งแต่แรก แผ่นดินของเขมรเป็นแผ่นดินทอง ควรค่าแก่การเกษตรกรรม ผลลัพธ์ทั้งหมดทั้งมวลทำให้เขมรเป็นเจ้าของอังกอร์ที่แท้จริง และเป็นผู้ที่คอยปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของเขมรไม่ให้ถูกทำลาย โดยได้มีการบรรยายนะคะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นมรดกดั้งเดิมของเขมรและต้นกำเนิดวัฒนธรรมเขมรนั้น สามารถดาวน์โหลดได้ในหนังสืออีบุ๊กของกัมพูชา โดยมีการวิเคราะห์ว่าชาวเขมรที่เปิดเผยที่มาที่ไปของตัวเอง ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ล้ำที่สุดในกาแล็กซี่ มีจุดกำเนิดอยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่ ในหลุมดำมวลยวดยิ่งที่ชื่อว่า Supermassive Black Hole โดยมีการอ้างว่าลวดลายจักรวาลเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมเขมร ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยหนังสืออีบุ๊กเล่มนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ABA ค่ะ โดยมีหนังสือมากมายถึง 300 เล่ม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1.75 เหรียญเท่านั้น โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมวิเคราะห์นะคะ ว่าโอ้ชาวเขมรนั้นอยู่เหนือกาแล็กซี่ไปแล้ว สุดยอดจริงๆ ยังไงก็ตาม ชาวเขมรยังต้องการการศึกษานะ ไม่เช่นนั้นคนรุ่นต่อไปของเขมรน่าจะไม่สามารถอยู่รอดในสังคมได้อย่างแน่นอน นี่เป็นการฝันกลางวันหรือเปล่าเนี่ย วางกระป๋องซะบ้างนะ สงสัยจะใส่กาวมากเกินไปแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกยอมแพ้ในความมโนของพี่เขาจริงๆ รับเหรียญทองไปเลยค่ะ แสดงว่านี่เป็นอาการตัวตลกของดาวโลก ซึ่งยังไม่พอกลายไปเป็นตัวโจ๊กระดับกาแล็กซี่เลย เกินเยียวยาจริงๆ หรือว่านี่จะเป็นการล้างสมองกันเอง หรือว่าเป็นโรคสมาธิสั้นที่เล่นมือถือมากจนเกินไป เหมือนกับว่าจริงๆ ที่พยายามแต่งเรื่องตั้งนาน พยายามจะขายหนังสือนี่เอง จริงๆ ไม่น่าเขียนหนังสือแบบนี้เลย แค่คิดก็ผิดแล้ว เป็นจินตนาการที่ล้ำเหลือจริงๆ นี่เอาหาใช่ไหมเนี่ย อยากให้ชาวเขมรทำยานมาให้ดูก่อน ว่ายานอวกาศนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยตัดสินใจอีกที ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนของกาแล็กซี่ บางคอมเมนต์บอกวิเคราะห์นิดนึง ว่าวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในอาเซียน คืออินโดนีเซียบนเกาะชวา ไม่ใช่เขมรนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเพ้อเจ้อ ไม่ใช่สร้างเองเออเอง แต่ว่าอ้างเป็นของตัวเอง บางคนบอกว่าการศึกษาเข้าไปไกลแล้ว การศึกษาของเขมรไม่รู้จะเชื่อตรงไหนดี จินตนาการเก่งเหลือเกิน อะไรก็วาดจักรวาลเอาไว้ก่อนเลย แบบนี้ใครจะไปสู้ได้ล่ะเนาะ บางคนวิเคราะห์ว่าวัฒนธรรมของกัมพูชาสงสัยใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เพราะว่าได้นำวัฒนธรรมของประเทศข้างเคียงมาใช้แล้วก็อ้างว่าเป็นของตัวเอง เหมือนกับการสะกดจิตมวลชน โกหกว่าเป็นวัฒนธรรมของตัวเอง มีครั้งแรก แต่ว่าครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และครั้งอื่นๆก็จะตามมา จนไม่สามารถจำได้เลยว่าอะไรคือเรื่องจริง และอะไรคือเรื่องเท็จ เพราะว่าชาวเขมรนั้นมัวแต่หลงไหลในเรื่องราวที่พวกเขาสร้างขึ้นเองตามจินตนาการ แต่ถ้าหากสืบเสาะรากที่มาแล้วก็ หรือว่าคนประวัติศาสตร์ก็อาจจะหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็อ้างได้แต่เพียงในกำแพงวัด แต่แล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้กำแพงก็ยังเปียกปูนอยู่เลย ยังแห้งไม่สนิท แล้วก็แกะสลักไม่ทันบางคอมเมนต์ก็วิเคราะห์นะคะว่าชาวกัมพูชานั้นเก่งขนาดนี้ แต่ไฉนเลยถึงเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาอยู่ จะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ บางคอมเมนต์วิเคราะห์ค่ะ ว่าหากญี่ปุ่น เกาหลีและอเมริกามาโพสต์แบบนี้คงจะเชื่ออยู่แล้ว เพราะประเทศเขาล้ำในเรื่องของความคิด รวมถึงมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ มีเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ออกมา จนพัฒนาประเทศให้เจริญ แต่นี่อะไรก็ไม่รู้ ล้ำจนด้อยพัฒนามาเป็นชาติที่ล้ำลึก ดึกขึ้นมาจนเจอแสงสว่างไม่ได้แล้ว ที่สำคัญส่วนที่ล้ำหน้ามากที่สุดก็คือล้ำหนี้แล้วจะยังกล้าโม้อีกต่างหาก แบบนี้แถวบ้านเรียกว่าล้ำหน้าในลักษณะที่เพ้อเจ้อ นี่แหละเขมรเข้าถึงเรียกกันว่าเป็นเผ่าพันธุ์นักเคลม เคลมได้ทุกอย่างที่อยากได้ อยากถามวิทยาการต่างๆ ว่าทำยังไงถึงหลุดออกมาจากหลุมดำที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ได้ มีใครกระซิบข้างหูให้เชื่อแบบนี้หรือเปล่าหากพิจารณาดีๆ การสร้างอาคารในกัมพูชา คิดว่าคนแบกปูนเทปูนดัดเหล็ก เป็นเจ้าของอาคารหรือเปล่า ถ้าใช่ก็คงจะเป็นตามนั้น บางก็ว่าภาพจักรวาลที่ถูกทับด้วยเส้นดำๆ เรียกว่า Golden Ratio หรือตัวเลขทองคำ หรือสัดส่วนทองคำ ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยลีโอนาร์โด ฟิโบนัชชี นักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี โดยจริงๆแล้วคณิตศาสตร์สูตรนี้ถูกค้นพบจากในอินเดียมาก่อน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกัมพูชาเลยสักนิด ประเทศที่นับหนึ่งไม่ถึง10ยังไม่มีปัญญาคิดอะไรแบบนี้แน่ๆ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย แต่เชื่อเหอะว่าชาวเขมรคงจะไม่ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มอย่างแน่นอน บางก็ว่าอังกอร์วัดก็มีต้นกำเนิดมาจากอินเดียนะ อย่าคิดว่าจักรวาลจะสามารถครอบคลุมอะไรได้ทุกอย่าง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยมีการนำเสนอเรื่องเจ้านายของกัมพูชาที่เอาเพลงทำนองลาวดวงเดือนที่แต่งสมัยรัชกาลที่ 5 ไปประกอบวิดีโอที่มีการจุดพลุในช่วงปีใหม่ของกัมพูชา โดยใช้การบรรเลงเพลงนี้ของอาจารย์ดนูฮุนตระกูลประกอบ แล้วก็ไม่ได้ให้เครดิต อยากให้รู้ว่าเขมรควรจะตื่นได้แล้วว่าไม่ได้เป็นแม่แบบหรือว่าแม่พิมพ์ของศิลปะวัฒนธรรมใดๆบนโลกใบนี้ทั้งสิ้น บางก็ว่าคิดจะเคลมขนาดนี้ คนฉลาดคงไม่หลงเหลืออยู่แล้วละมั้ง ขนาดเคลมนักคณิตศาสตร์ระดับโลกเลย แบบนี้ชาวเขมรเคยคิดค้นสูตรอะไรบ้างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ที่โด่งดังมากที่สุดในตอนนี้ ก็รู้สึกว่าจะมีรูปไดโนเสาร์ ที่พยายามแกะสลักขึ้นบนกำแพงนครวัดบางคนก็วิเคราะห์ค่ะว่าแปลกจริงๆ ตอนนี้เขมรออกมาปกป้องวัฒนธรรมตัวเอง ทั้งๆที่บอกว่าเป็นต้นกำเนิดของกาแล็กซี่ แต่ทำไมถึงใส่ชุดไทย ทั้งๆที่ต้นกำเนิดของเขมรไม่ได้ใส่ชุดไทย ที่สำคัญก็ไม่ได้มีสบายด้วย แต่นี่สงสัยหลักการคิดจะต้องมีปัญหาแน่ๆ ประเทศด้อยพัฒนาขนาดนี้ นับวันก็ยิ่งโชว์อะไรออกมาที่ชาวโลกนั้นไม่อยากจะเชื่อ อันที่จริง ชาวกัมพูชาควรจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปะดั้งเดิมของตัวเอง ไม่ใช่ว่าพยายามจะสร้างในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาที่ไม่ใช่ของตัวเองมาใหม่ ด้วยการลอกเลียนแบบอย่างน่าละอายบางคนก็วิเคราะห์ว่ายังโชคดีนะที่เขมรไม่คิดเองว่าสมัยก่อนชาวเขมรนั้นสามารถแปลงร่างได้เป็นร่างนูนร่างนี้อาจจะเป็นซุปเปอร์ไซย่ามาช่วยกู้โลกในอดีตก็เป็นได้บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละเขมรเป็นลูกหลานมนุษย์ต่างดาวก็เลยมโนว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลแต่ปัจจุบันกลับเป็นขอทานแล้วก็ไม่รู้ว่าในอดีตนั้นเป็นทาสที่เคยขึ้นกับสยามมาก่อนบางก็ว่านี่แหละปราสาทหินที่แท้จริงคือแผนที่กาแล็กซี่ซึ่งชาวเขมรนั้นเชื่อว่าเป็นดาวบ้านเกิดที่ชาวเขมรนั้นต้องจากมาเพราะฉะนั้นล่าสุดคนกัมพูชาก็เลยระดมทรัพยากรทุกอย่างเพื่อที่จะสร้างยานแม่โอ้ยานแม่แล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์เขมรที่บริสุทธิ์หลายพันคนเพื่อเดินทางไปกับยานแต่การเดินทางนั้นจะต้องผจญกับกองยานอวกาศสยามที่จะคอยขัดขวางไม่ให้ชาวเขมรนั้นไปถึงดาวบ้านเกิดง่ายๆโอ้สามารถติดตามชมได้ในคลิปต่อไปแต่ว่าการที่กัมพูชาเคลมกาแล็กซี่ควรจะหยุดอยู่แค่นี้ดีกว่าเพราะว่าขนาดนครวัดยังบูรณะเองไม่เป็นเลยจะไปเป็นเจ้าของสิ่งก่อสร้างโบราณไปถามอินเดียเขาก่อนดีไหม